ตันโหลสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับโซเซไลฟ์นะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับใน Windows สิบ นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ อ่าจริงๆไม่ค่อยอยากจะลงเกม Minecraft เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนดู <laughs> เอาตรงๆเนาะ นะครับ เพราะว่า อ่า จริงๆก็กลัวยอดวิวอะแต่ ผมจะมาลงเนื่องจากว่า กันช่องมันร้างเกินไปนะครับ ก็ช่องช่องนี้ไม่ใช่ว่าเลิกทำนะ แค่ แค่มันแบบมันหมด passion อะไรหลายๆอย่างก็เลยไม่ได้ ลงคลิปไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นกับน้องๆนะครับใน อ่า Facebook นะครับ ในกลุ่ม Minecraft Pe Thailand นะฮะ ก็ สร้างกันเยอะอยู่ ตอนนี้ก็ว่างอยู่ประมาณ สองสาม ที่นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถทักมาได้นะครับ Minecraft ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม อันนี้เช่าเซิร์ฟเรียมนะ ก็ สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้ครับผม เป็นเซิร์ฟเรียมมันเล่นได้สูงสุด สิบ คนนะครับผม ก็น่าจะใกล้เต็มแล้วล่ะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อน เน็ตผมช้าหน่อยนะ เป็นเน็ตมือถือ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวขอดูสมาชิกก่อนนะครับ เอ๊ะ อ่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย เหลือตั้งสี่ที่นะครับ ใครอยากเล่นก็ทัก ทักมาแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ จะมา จะมา อ่า สร้างฟาร์มตกปลานะครับ เป็นฟาร์ม auto นะครับ ก็ในมือถือก็ได้ บนคอมก็ได้ แต่ว่าต้องใช้ อ่า โปรแกรมหรือว่าแอปนะครับ auto ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคอมทั้งโทรศัพท์นะฮะ ก็อุปกรณ์ก็ จะมี ของตกแต่งนิดหน่อยนะครับ หลักๆก็จะเป็น chest ป้าย hopper แล้วก็ Minecraft View Hopper แล้วก็ลาวานะครับ แล้วก็น้ำนะ คือผมไม่รู้แหละว่า ไอ้เมื่อก่อนมันเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ผมไปดูคลิปฝรั่งมาแล้วมัน มันต้องทำแบบนี้ครับ แต่ เห็นว่ามันต้อง อ่า อะไรนะ น้ำต้องลึก สามคูณสาม เอ่อ ขนาด สามคูณสาม อะไรประมาณนี้ครับ ถึงจะสามารถตกปลาได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ เริ่มมาเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะ ผมไม่ได้ใส่ Resource Pack นะ ลืมลืม มัวแต่ test ใหม่จนลืม แต่ขอใส่ Resource Pack หน่อยครับ มันเป็น Resource Pack ประจำนะ อันนี้เป็น Resource Pack อ่า ฟอนต์ แล้วก็อันนี้ ใบไม้ขยับนะครับ เนื่องจาก Windows สิบ ถ้าจะลง Shader นี่ต้อง อ่า ต้องเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ถึงจะลงได้ แล้วก็ Sound Pack แล้วก็ ไฟล์ Full นะครับผม โอเค ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ ทางเกมก็จะเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสิ ฮัลโหล โอเค เปลี่ยนฟอนต์เสร็จเรียบร้อย ลงโหลด texture เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเรียมจริงๆนะฮะ ไม่ได้เซิร์ฟ เปิดแล้วก็ ให้คนเข้ามาเล่นแบบ ผ่าน Xbox นะครับผม โอเค ขอโทษทีนะครับ เสียเวลาหน่อย นะ มันไม่ชินอะ มัวแต่ test ไมค์ test ไมค์อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คลิปได้มั้ง กลัวลมมันเข้าไมค์ครับ ไม่ได้เปิดแอร์ ถ้าเปิดแอร์มันจะดังกว่านี้อีกเสียง เสียงแอร์แม่งดังมาก โอเคครับ ก็ผมจะสร้างใน ห้าคูณห้าบล็อกนะครับผม สร้างในแบบของผมอะเนาะ เอ้ย ไม่ใช่เด็จริงๆก็ก๊อปฝรั่งมา แทบจะ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไม่กล้าเปลี่ยนโมเดลอะไรมาก กลัวมันใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่รู้หลักการมันเป็นยังไงอะ มันไม่เหมือนบนคอมนะครับ แต่บนคอมรู้สึกจะโดน nerf ไปด้วยเนี่ย ในเรื่องของการตกปลาเหมือนกัน คือมันวางน้ำช่องเดียวไม่ได้เนี่ย ใช่ไหม โอเค โอเคครับ ก็ ผมก็สูงห้ากว้างห้านะครับ เฮ้ย ห้าคูณห้านะครับผม โอเค ก็ใส่น้ำทุกชั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องจำเป็นต้องใส่ทุกชั้นหรือเปล่า แต่ว่า ในคลิป คลิป เอ่อ ฝรั่งนะครับ ก็ <laughs> เขาใส่ทุกชั้นเลยก็เลย ใส่ทุกอัน ใส่ทุกชั้นเลยแล้วกันนะครับ ง่ายนะครับ แป๊บเดียว เนาะ ปั๊บ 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 โอเค โอเค นี่ชั้นที่สามนะครับผม จริงๆผมที่ทำที่บ่อใหญ่ๆผมว่ามันก็สะดวกดีนะ สะดวกยังไงคือ <laughs> มันทำให้มันดูแบบอลังการแล้วมันดูสวยนะครับ จริงๆเราตกแต่งได้นะฮะ ในตรงนั้นเป็นที่หนึ่งแต่ว่า ผมจะเปลี่ยนมาตกปลาตรงนี้แทนแล้ว เพราะว่าอยากให้ข้าวโต <laughs> ก็เลยเอออัดคลิปสักหน่อยแล้วกันนะครับ ที่หายไปไม่ใช่อะไรก็เล่น Minecraft นี่แหละครับ เล่น Minecraft กับ เอ่อ เกนชิน แล้วก็ ไอเดนนะครับ แค่นั้นนะฮะ ส่วนเกมอื่นก็ไม่ได้จับเลย แล้วก็เกม ไอเดน ก็หยุดเล่นมาสักพัก เกนชินก็หยุดเล่นมาสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็เลย Minecraft เลยแล้วกันนะฮะ คือทำงานอยู่ก็ ยืนเล่นอยู่ หน้าร้านอะ <laughs> ทำงานอยู่ อยากกับร้านเกมนะครับ อยู่อะ เออ โอเคนะครับ ก็ หา มุมนะครับว่า คุณจะต้องการที่จะ ตกปลามุมไหนนะครับผม ก็เอาเชสมาอันนึง แล้วก็ กลัว กลัวน้ำ น้ำมันไอ้นี่วะ ยังไงเดี๋ยววะ จริงๆเราต้องใส่ ใส่ก่อนนะเนี่ย เอ่อ ลองไว้ก่อนแล้วกัน ไม่อยากจะปักท็อตใหม่ ความขี้เกียจนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นะครับ แล้วก็วางกล่องนะครับ วางเชสนะครับ แล้วก็แปะป้ายปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม ก็ จริงๆแค่นี้มันก็ใช้ได้แล้วแหละ แต่ที่เหลือก็คือเราต้องวาง ในส่วนของ Hopper นะครับผม Minecraft View Hopper ตรงนี้ แล้วก็วาง Hopper ตรงนี้ แล้วก็ต่อเชสตรงนี้นะครับผม ก็ เชสผมจะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จริงๆ คือคิดไว้เลยว่าผมมาคิดไว้ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยจะทำห้องเก็บใหญ่ๆเลยนะ ไอ้ตรงนู้นมัน เละเทะเดี๋ยวผมเอาไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จก่อนแล้วกัน นะครับ โอเค วาง hopper ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆตรงนี้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้เป็นกระจกว่ะ เอออยากให้เป็นกระจก แล้วก็นะ เอ่อรถรางไอ้ไอ้รางแล้วก็ ในส่วนของเรลแล้วก็ เอ่อ Minecraft View Hopper นะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ป้ายนะครับ อีกอันหนึ่ง แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับ แต่แต่ว่าเราต้อง มันนี่ออกนะครับผม มา อ่า แล้วก็วางป้ายไว้ตรงนี้เพื่อที่ว่าจะกันไม่ให้ลาวามันหล่นใส่ หกใส่หรือว่าหล่นใส่ดีวะหกใส่แล้วกันหกใส่ Minecraft with Hopper นะครับผม ก็ โอเค บันไดไม่ได้เอามาใช่ไหม บันไดไม่มีไม้ไม่มีโอเค ช่างมัน อ่า เดี๋ยวไว้ตกแต่งเอา เอ่อ นอกรอบแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็วางบล็อกมา แล้วก็ ใส่ถังลาวาครับ ปั๊บ ไม่ไหม ไม่ไม่นะฮะ ไม่ไม่เกรียมเกรียม <coughs> ในส่วนของตรงนี้ นะครับ วางปุ๊บ อืม วาง จริงๆเราจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเอาความสะดวกสบายก็ไว้อย่างนี้นะฮะ แต่ถ้า กันไม่ให้ของมันเข้าตัวบางทีของมันเข้าตัวนะครับ เราต้องกั้นไว้อย่างเงี้ย เออ ซึ่งมันผมมองว่ามันลำบากไปนิดนึง นะครับ เวลาตกปลา ถ้าคนที่ทำเพดานต่ำๆนะครับ แต่ทำเพดานสูงๆก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าระวังเรื่อง แฟนทอมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันชอบมาตีเรานะฮะ เวลา อะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็ อย่าลืมทำ ไอ้พวก หลังคากันด้วยนะครับ เดี๋ยวแฟนทอมมาตีตาย เดี๋ยวนะ อ่าโอเค ไม่ได้ลง modpack ผมลง เอ้ยผมไม่ได้ลง add-on นะครับ add-on ในส่วนของอะไรนะ ที่โยนของไว้แล้วของมันจะแบบวางอ่ะ มันไม่ได้ลอยอ่ะ เออ แต่ไม่ได้ลง เครื่องนี้ไม่ได้ลง เดี๋ยวไปทำบันไดเดี๋ยว แล้วก็ประตู ประตูเหล็กเนาะ เหมือนตรงนู้น เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแวะให้ดูหน่อย แต่ตรงนี้มันเละเทะมากไง ก็เลยอยากทำใหม่นะครับ เนี่ย ยาวมากเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวทำ ทำ เอ่อ ประตูเนาะ แล้วก็ bottom bottom ต้องใช้ เอ๊ะ ไม้เราก็มีนี่หว่ากำ โอเค ประตู ปึ๊บ ในส่วนของประตูเดี๋ยวขอนอนก่อนเนาะ นอน ทำในส่วนของประตูเสร็จ ไปต่อนะฮะ ทำ bottom ด้วย bottom สักสองอัน เอ้า เมื่อกี้กด กดเพจไป pressure plate โอเค ช่างมันไม่เป็นไร นะครับ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ กล่องครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เพื่อความขี้เกียจของเรา ปั๊บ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  ในส่วนของตรงนี้ก็ทำเป็นห้องไปเลย ยาวๆไป เออข้างล่างนี้เราก็เอาออกก็ได้นะ ทำเป็นห้องส่วนตัวไปเลยครับ ปักไฟไว้สักนิดนึง แปะ โอเค อืมฮึ ทำยังไงต่อดีนะ อ่า ไอ้ตรงนี้มันเสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเทสดู ตกปลานะครับ เราต้องยกสูงขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันจะติดเนี่ยเห็นไหม ต้องไปไกลนิดนึงอ่ะ อ่า เพราะผมกลัวของมันเข้าตัวไม่ใช่หรอก แค่นั้น ของมันชอบกระเด็นเข้าตัวเวลาตกปลา อ่ะ มา ปึ๊บ อ้าว ไกลไป อ๋อ ไม่ใช่ อย่าลืมใส่น้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ปั๊บ อ่า ปึ๊บ โอ้ย ไกลไป ต้องหามุมดีๆ นี่ ตรงนี้ อันนี้เป็นเบ็ด Unbreaking คือ full น่าจะ full มั้ง Luck of the Sea Mending แล้วก็เรือนะครับผม ไม้ตกปลาไวขึ้นแล้วก็โอกาสได้ของ rare เยอะขึ้นนะครับผม นะ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ถามว่าผลผลิตเป็นยังไง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้ไปดู มีคลังอยู่ อืมฮึ เราเอาไกลประมาณนี้ ได้อยู่มั้ง โอ้ ขึ้นลำบากอะ เอ่อ ทำ คือทำบันไดที คือต้องทำบันไดยาวเลยนะ เนี่ย ปึ๊บ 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 ไม่ได้คำนวณมาดีๆซะด้วยสิ อ่ะ ปั๊บ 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 ประตูสองบานแล้วกันนะ เอ่อ ในส่วนของประตู ปึ๊บ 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 ปั๊บ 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 ทำเป็นสองบานไปเลย ส่วนปุ่มเหรอ อยากให้ปุ่มมันอยู่ตรงเนี้ย เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน ง่ายดี อ่ะ กด ปั๊บ อ่า แล้วก็ สโตนบริก เอามา สักนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย ตกใจกระต่าย อย่าแกล้งพ่อสิลูก โอ้โห อยู่ดีๆก็กระโดดตกใจ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็กระจก เฮ้ย กระจกจะหมดเหรอ ถามจริง พอปะเนี่ย คำนวณก่อน เฮ้ย บิก เอ่อ ไม่พอครับ เอ่อ ช่างมัน เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ใส่เป็นแบบนี้ก่อน แฟนทอมมันจะได้เข้ามาไม่ได้ ปึ๊บ เอ่อ ไอ้ตรงนี้มันมีช่องตรงกลางเหลืออยู่สี่อัน โอเค เอาสักสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ได้อยู่ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมปักไฟด้วยนะ เดี๋ยวแฟนทอมมัน เอ่อ เดี๋ยวซอมบี้เกิดในนี้ มันจะมีปัญหาเอา นะครับ ส่วนตรงนี้เราจะเว้นที่ว่างไว้ก็ได้ หรือว่าหาอะไรมากั้นไว้ก็ได้นะครับ จริงๆอ่ะ เอ่อ ถ้าจะเอามากั้นเหรอ เอารั้วก็ได้มั้ง เอ้ย stone brick wall ว่ะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ่ะ ได้อยู่นะ หรือว่าแบบนี้ดี อืม จริงๆตรงนี้เอาออกเลยก็ได้ ช่างมัน อ่ะ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็เราก็ตั้งโปรแกรมไว้ให้มันออโต้นะครับ คลิกขวา เป็น ถ้า ให้ดีเลยอ่ะ ผมว่า แปด วินะครับ มันเฉลี่ย แปด วิจริงๆนะครับ บางทีมันอาจจะเกินหน่อย แต่ก็ส่วนใหญ่จะ แปด วิ แล้วก็เห็นผลจริงๆครับ แปด วิ เพราะว่าผมตั้ง สิบ คือนานไป นานไปมากๆนะครับ ตั้ง เจ็ด ก็น้อย น้อย น้อยไปนิดนึงอ่ะ แต่ส่วนใหญ่จะ แปด นะครับ แต่ผมว่าที่มันไม่ได้อะ มีอะไรบังแน่เลย เฮ้ย เอ้ย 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 อะไรของเราเนี่ย เฮ้ย โอเค ลองดู เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะเก็บเบ็ดเองอัตโนมัติ ตกเองอัตโนมัติเลยนะครับผม อืม เห็นไหม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ มีแค่นี้นะฮะ ก็จริงๆไม่ได้หวังอะไรมากครับ คลิปนี้ ก็แค่ ไม่ได้ทำปุ่มออกครับ ก็แค่ป้องกันไม่ให้ช่องล้างนะครับ <laughs> อันนี้ตรงๆเลยนะ ตรงๆเลยจริงๆ เฮ้ย ผมว่าไม่ ไม่ได้ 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 ปั๊บปั๊บ เออ โอเค ได้อยู่ มันกลมไปว่ะ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งหลังไมค์เอาแล้วกันนะครับ โอเค ก็ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมมาคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย